ครับผมบอกเลยว่าเราทำซีรีส์ออกมาได้อย่างให้ทุกคนได้ให้เยาวชนได้ชมกัน
ใช่ครับ
มีทั้งซีรีส์ girl love แล้วก็ boy love นะครับผมแล้วก็มีรายการต่างๆที่ทำให้ทุกคนได้แบบชื่นชมในวงการบันเทิงครับผม
ใช่ ใช่ครับก็อย่างที่พี่เอิร์ธบอกไปครับว่า จริงๆแล้วเราดีใจทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทางองค์กรของเราเองทั้งนักแสดงแล้วก็ศิลปินทุกท่านรวมถึง staff ด้วยทุกคนดีใจมากที่เราได้รับรางวัลนี้ครับแล้วก็หวังว่าเราจะสามารถทำสื่อต่างๆให้คนในทั้งประเทศเราแล้วก็คนต่างชาติได้ดูแล้วก็ชื่นชมไปกับเรา
ใครใครอยู่
อันนี้
ครับ
GMMTV มานานสุดในบรรดาหก
พี่เกมไหมฮะไม่ใช่
นะ
เข้า อ๋อ
เช็คมาเช็คมา
อ๋อโทษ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 ใครนะพี่เอิร์ธ
อ๋อผม11 ปีแล้วครับ
อ่า
11 ปีแล้วครับผม
เออแต่จริงเรารู้สึกยังไงนิทานพันดาวของเราก็คุณตามรอยกันเยอะมากเลยนะไปแบบอุ้ยขึ้นดงขึ้นดอยตามกันไป
อ๋อ ดีใจครับที่ทำให้คนแบบทั้งทั่วโลกเลยดีกว่าที่มาสนใจในวงการบันเทิงมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็สนใจเกี่ยวกับความเป็นไทยมากขึ้นนะครับ ก็เห็นคนแท็กมาเหมือนกันว่ามีคนแบบตามรอยไปบนดอยอย่างเงี้ยก็สวยดีใจมากที่ทุกคนได้เห็นความสนใจตรงนี้ครับ
ใช่ แล้วก็จริงๆมีของนี่ด้วยพี่จิมมี่ผมเห็น
ทางโน้นทางโน้น
อืมพี่จิมมี่
มีที่ขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ภูเขาอะไรนะ ที่ในรูปที่เขา VTR อะไรเงี้ย
เขาคูหา เขาคูหา
อืม
เขาคูหาครับ
เสนอเลยครับเสนอเลยครับ
เสนอเลยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง โอเคโอเค
ครับผมก็คือดีใจมากๆที่มีแฟนๆมาตามรอย ที่เขาคูหานะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยไปให้ต่างประเทศหลายๆที่ แล้วก็ คือต้องบอกก่อนว่าคือแฟนๆน่ารักมากๆ ทุกๆที่เลยที่เราไปไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติที่เราได้แบบ เหมือนแสดงความเป็นไทยให้กับทุกๆคนได้เห็นครับผม
อืม
อย่างตอนที่เราไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้
ครับผม
แฟนๆเขาตีแหลกความเป็นไทย
คือเอาจริงๆพวกเราผมว่าพวกเรานักแสดงทุกๆคนเวลาไปแฟนมีตหรืออะไร เราก็จะ ใช้การไหว้นี่แหละ เป็นการ แสดงถึงเขาเรียกว่าอะไรวัฒนธรรมของไทย
อืม
เราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถส่งต่อให้ถึงแบบ คนต่างประเทศได้ครับผมใช่
คุณหมอจริงๆแฟนคลับเวลาเรามาหาเราเขาพยายามเรียนรู้ความเป็นไทยมากน้อยขนาดไหนเราที่เราพอจะสังเกตได้สัมผัสได้
เรียนรู้เหรอครับ
อืม
ก็มีแฟนคลับหลายคนที่พยายามที่จะเข้าใจภาษาไทย ก็พยายามก็มีหลายคนที่ผม คือ ผมอยู่ตรงนี้มาประมาณ 5 ปีเนาะมีแฟนคลับบางคนที่ผมพอที่จะจำได้บางคนครั้งแรก ๆ ตอนที่เจอเขาเขายังพูดไทยไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยจนตอนนี้บางคนก็ พูดไทยก็ชัดขึ้นมาก แล้วก็รู้เขาเรียกว่าเข้าใจภาษาไทยมากขึ้นอีกเยอะเลยครับผมแล้วก็ด้วยความเป็น nature ของคนไทยเหมือนที่พี่ถาพูดในงานว่าเออเราบริษัทเรานักแสดงเนี่ยมีความเป็นเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยครับก็ แฟนๆก็ผมรู้สึกว่าแฟนๆทุกคนที่ เป็นแฟนของ GMMTV เนี่ยก็รู้สึกในแบบนั้นเหมือนกันก็คือ nature ของเราเป็นแบบนี้ครับก็รู้สึกว่าแล้วการที่ได้รางวัลนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออสิ่งที่พี่ถาคิดแล้วก็สิ่งที่พวกเราเป็นอยู่เนี่ย เรากำลังเดินมาถูกทางแล้ว แล้วก็กำลังคิดว่าเออเราก็จะ เผยแพร่วัฒนธรรมของไทยด้วยวิธีการแบบนี้ต่อไปครับก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ทำให้ชาวต่างชาติทั่วโลกได้มารู้จักเราในฐานะคนไทยมากขึ้นด้วยครับ
อ่ะมาคุณวินนี่ค่ะคุณวินนี่ค่ะ
ครับ ครับผม
ยังไงฮะเรา
ครับ
ก็ไป fan meet หลายประเทศแล้วเหมือนกันที่ได้มีโอกาสไป
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าเหมือนผมมีโอกาสได้อยู่ตรงนี้แล้วเหมือนมันเปิดทางให้ผมได้ไปเจอแฟนๆแต่ละที่อะไรเงี้ยครับแล้วเขา ก็ยินดีที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมของเราก็ดีใจที่เราได้ทำหน้าที่ตรงนี้ครับ
แต่ก็มองว่าเราก็ทำหน้าที่ถูก
หึ
อ่ะไม่ต้อง
ก็
จริง
ก็อาจจะใช่แต่ว่าก็อย่างที่พี่ๆทุกคนพูดไปแหละครับก็มันก็เป็น เราก็มาถูกทางแล้ว
อย่างแบบเวลาไปต่างประเทศแฟนๆเขาแบบมีถามไหมว่าแบบพูดภาษาไทยคำไหนหรือกินอะไร
คือมีบางคน
อืม
ที่เขาแบบ เขาตั้งใจมาเรียนภาษาไทยเพราะว่าเขาอยากดูซีรีส์รู้เรื่องเขาอยากแบบว่าเข้าใจ
อ่า
get มุกในซีรีส์อะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งแล้วก็เป็นโอกาสที่ดี ที่ GMMTV ได้นำให้แบบว่าคนต่างชาติหลายๆคนน่ะอยากจะเข้าใจ culture ของคนไทย
พี่เกดนะคะ
ไทยพีเรียดของเรา
เออ
ครับ
เรานี่ย้อนกลับกับชาวบ้านเขาเลยเราที่ไทยแท้เลยอ่ะ
จะให้พูดอ่ะ
เราก็ค่อนข้างจะเผยแพร่อีกแนวรูปแบบหนึ่งแล้วกันครับไปวัฒนธรรมไทยสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับก็ รู้สึกดีนะครับที่แฟนคลับ ต่างชาติอะไรเงี้ยครับเขาแบบอยากรู้ว่า อาหารหรือขนมสมัยก่อนเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือบางอย่างผมก็ไม่ค่อยได้กินเหมือนกันแต่ว่าแฟนคลับบางทีก็ถ่ายรูปมาแล้วว่าเขาไปแบบทานร้านอาหารไทยแบบโชว์มาว่าเออกินแล้วนะแบบตามรอยแล้วนะอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยครับหรือว่าใส่ชุดไทยมางานในตอนดู Final EP กันอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีและนอกจากว่า จริงๆแล้วทุกคนพูดไปหมดแล้วใช่ไหมครับในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยแต่ว่านอกจากเราได้เผยแพร่แล้วอะผมรู้สึกว่า เราและแฟนคลับเราได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันด้วย นอกจากเขาจะอยากเรียนรู้ภาษาเราเราก็อยากเรียนรู้ภาษาเขาเพื่อจะได้ communicate ได้สื่อสารกันอย่างดีมากขึ้น เวลามาอยู่ด้วยกันจะได้มีความสุขและได้มาร่วม enjoy moment ด้วยกันได้ดีมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมว่ารู้สึกดีมาก นอกจากที่เราไปสอนเขาเขาก็สอนภาษาเราเหมือนกัน
มีคุณอยากมาเรียนมวยกับพี่เกตไหมฮะเพราะเรื่องแรกเราก็มวยไทยเหมือนกัน
จริงๆมวยไทยมันเป็น เป็นศิลปะที่ค่อนข้างแพร่หลายอยู่แล้วอะที่ศิลปต่างชาติจะรู้อยู่แล้วครับ แล้วก็รู้สึกดีแต่ว่าผมอาจจะสอนใครไม่ได้เพราะตัวเองก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่ามันมีนะครับค่ายมวยอื่นๆเยอะแยะมากมายถ้าใครสนใจดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปหากันดูนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลย
เวลาเราไป fan meet ต่างประเทศเขามีอยากให้เราโชว์ไหมการต่อยมวยอะไรเงี้ยเขา
เพราะเขาเห็นไงว่าตอนนั้น
เราต่อยเก่งมากอ่ะ
ต่อยมวยอะไร
ก็มีครับแต่กระดูกกระเดี่ยวตอนช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยจะดีแล้วนะได้โชว์เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับนะ
อ่ะ ใครจะเป็นตัวแทนฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะแฟนๆ
ตัวแทนไป
GMMTV
อ่ะติดตามผลงานของGMMTV ต่อไป
อ่ะคุณมิก
คุณมิกค่ะมา
โอเคครับผม
เดี๋ยวอาจจะเอ่ยชื่อแล้วแบบไอ้นี่ไปเลย
โอเคโอเคครับก็ขอฝากผลงานของ GMMTV แล้วกันครับผมก็อย่างที่พี่ถาได้บอกไปว่าเราจะพัฒนาทั้งไม่ว่าจะเป็นทางสื่อหรือว่าซีรีส์ของเราให้มันไปได้ดีกว่านี้แล้วก็ฝากทุกคนสนับสนุนด้วยนะครับคนไทยด้วยกันแล้วก็หวังว่าเราจะเป็น
บอกเสียงกระบอกเสียง
อีก อะไรนะ เป็นอีกซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่แบบทำให้คนต่างชาติรู้จักคนไทยมากขึ้นครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
ลองบอกครับ เมื่อกี้แม่เอง
ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ1 2 3ค่ะ กล้องนี้นะคะ ขอบคุณนะคะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ ขอกล้องนี้นะกล้องนี้กล้องนี้ ขอขวามือด้านนี้นะคะ